สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel วิว
พุธนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับช่วงเข้าก่อน
ใช่
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าวค
เช็คอินได้
<laughs> จังหวะมัวโซโต
รับ
ใช
เล็กมากนะคะทุกคน
่
พุธนี้บ้างทันเดย์ของเรา
ฮะ
วันนี้
เราเนื่องจากมีเวลาที่จำกัดมากๆนะ
อืม
ครับ
คะแผนค่อนข้างที่จะแตกนิดนึงทุกคนเพราะฉะนั้นเรามีเวลาพอที่จะทำเพิร์เพิร์หนึ่งที่
อืม
ฮะ
จริง ๆ อยู่ใน list ที่น้องๆขอกันมานานมากแล้วนะคะเป็นเพิร์
อืม
ใช่
ที่โอซาก้า
อยากกา
ซึ่งพี่อ้อมออกตัวเลยว่ายังไม่เคยดูแล้วก็ไม่รู้ว่ามีเพลงอะไรบ้างมันเป็น
อืม
BTS Medley
รวมๆกันมาเนาะ
ใช่แต่ว่าเป็นของคอน
อืม
ที่เราจะเซล
Love Yourself Speak Yourself นะคะ
ที่โอ ที่โอซากะ
ที่โอซาก้าแต่เป็นที่มันอยู่ที่stadium มาข้างนอกทุกค่นไม่ใช่in
ใช
hall นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ไป
ว่ามี
ว่า
ดูกันว่ามันจะเป็นยังไ
เพลงอะไรบ้าง
จะเป็นยังไง
งช่างง่ายช่างง่ายนะฮะ
มีน้องอยากให้ทำนานแล้วนะคะ ไป
โอเค
ป่ะ เย่ โอซากะ let's go
โอ้โห
โยก
เสื้อ
ชอบมากเลยอะ
stage นี้เป็น stage ที่ออนที่อยู่บนสลิงใช่ไหม
อุ๊ย เสื้อกูได้อยู่นะ กับน้อง JIMIN อะ
เออ
แรงมาก
โอ้ขาดเข่าอีกแล้ว
stage นี้เป็น stage ที่สลิงไหม
ใช่
ใช่ stage สลิง
ที่น้อง JUNGKOOK ขึ้นสลิง
เออ
แต่ว่าไม่รู้ใช่ใช่ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะ เพราะว่าน้องก็ไปหลายที่ในโลกนะ
อืม
อืมพี่โฮ โอ้ my god
โหพี่ก้า
โหคนแบบ
โอ้ยมึงอยากดูคอนเสิร์ตอ่ะ โอ้ยเจนน่ารัก
เริ่มเริ่ม
น่ารักน้องจุน
โอ้ยกูอยากไปสักครั้งมากๆขนลุก โห ดีแบบ
โอ้
โหกุ๊ก
ดีมาก
โห
โอ้โห
ขอร้องอ่ะ เจ็ดคนโคตรอยู่เลยที่โคตรใหญ่เหอะ
ใหญ่มาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นน้ำตูน
ปัง
คนญี่ปุ่นก็คนญี่ปุ่นเนาะแบบโหแบบ
คนเยอะมาก
อ๋อ
โหน่าจะมี เอ็นดู เขาหล่อนะมึงมึงเขาหล่อมาก
แบบมีเสน่ห์อ่ะ
กูนี่ใส่เสื้อถูกตัวจริงๆเลยวะ
โหถ้าเป็นสงกรานต์น่าจะสนุก
โอ๊ย
ตายเลยนะ
โห
โอ้โห
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ยขนลุก
ตายดีกว่า คนญี่ปุ่นแม่งไม่ถือโทรศัพท์ขึ้นมาจริงๆอะวัฒนธรรมเขาแบบ
เออ
อยากไปดูญี่ปุ่นครั้งนึง
ถ้าดูคอนเสิร์ตก็น่ารักน่ารักกันอ่ะ
เนาะ
โอ้
โหเสื้อจากเทสพี่หอม
โห หืม
อืม
โอ้โห
โอ้โห มีคะ โอ้ย
โอ้ยขอร้อง แรงมาก
โอ้โหคอนอะ อยากไปดูสักครั้งเลยเนาะ
โอ้ โอ้ย โห
น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โอ้
ไม่แปลกใจที่น้องอยากให้ดู
โอ้
<laughs> น้องแปะลิงก์นี้หลายคนมาก เพียงเข้าใจละ ยิงมาเลยยิงมาตรงนี้ โห
สงกรานต์ festival
น้องให้ประมาณเนาะ
เขามี BTS มาคือ จะหนาวเท่าไหร่ก็คือเต้นยับ
ถ้ามีตังค์จ้างแน่ โห เอาพลังจากไหนกันเนี่ย
อืม น่ารัก
โอ้ย ยุนกีดีมาก โก เซกเพียวสูงมาก
เอ้ย
จิตจิต โอ้ย
โอ้โหเราเต้นกันเต็มที่มาก
เออเป็นเพลงที่ on stage ทีไรก็คือแตก
โอ้โห มึงกางเกงมันดูเต้นยากอยู่เนาะแบบรองทงรองเท้าอ่ะ
เออ มันผ้ายืดแหละยีนผ้ายืดแต่รองเท้าอะแล้วว่าแบบ
โอ้
เท้าร้อนนะมึง
แล้วเขายืนกันแบบมีมารยาทมากเพราะว่า หลุมที่ญี่ปุ่นเขายืนเป็นจุด
เออ
นะ
ถ้าเป็นคนไทยเราคือดันเข้าไปอะแล้วข้างหลังก็คือ
เจ็บอ่ะเนี่ยเขายืนกันเองแล้ว
เนี่ย
คุณรู้เขานั่งปะถ้าบางสูงอ่ะ
อยู่อย่างเงี้ยมึง
อู้ มาอีกค่ะอย่าเพิ่งจบนะ
まだまだです。
โอ้
これからも皆さんの声が減ります。
ไอดอลเหรอโอ้โหตาย
มึงแค่สิบสองนาทีก็คือขอบแดกแล้ว
โอ้ ย
เก่ง
ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นการดูเพิร์ฟไอดอลครั้งที่เท่าไหร่ของช่องเราแล้ว
ก็ยังเหมือนดูใหม่ทุกรอบ
แต่เป็นเพลงชาติ
เก่ง
ไปฮะ
โหคน
คนเยอะมาก
เยอะมาก
เป็นที่แข่งโอลิมปิกใช่ไหมอันเนี้ยน่าจะใช่อะเนาะ
เออ
สวิตเชอร์แม่งสับตาแตกเลยอะ
โอ้ขี่มาเลยค่ะน้อง เฮ้ยโขกมาเลยค่ะ
โอ้ย
ไป
โหเต้ยเต้ย
อ๋อ
โคตรเท่เลยอ่ะ
มึงเขายืนกันน่ารักมากเลยต่อแถวมึงต่อแถวตรงเป๊ะ
ใช่เขาเขาไม่รบกวนพื้นที่คนอื่น บอกเลย เราถึงอยากไปดูคอนญี่ปุ่นที่สุดละ
เออ
ฉีดมาเลยค่ะ
โห เดือดมาก โห
หล่อจังเลยอ่ะ
คือหมดแรงมากคนเนี้ย
อ๋อเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นแน่เลยเนาะ อ๋อ
เออโอ้ยน่ารักอ่ะน้องจุน
โหแบบ
โอ้ choreograph เยอะมาก
จีมินใจเย็นนะลูก
แดนเซอร์เยอะมาก
โอ้ยไม่เจน ไป
โอ้
กี่รอบก็ดีจริงๆ
อืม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  มันเหนื่อยแทนเลยอ่ะ
โอ้ยต้องโป๊ก
ถ้ากูไปช่างหน้างานนั้นก็คือกูซื้อกระดาษทิชชู่ไว้แพ็คนึงเลยอ่ะมึงหลังเวทีก็คือซับหน้าฉ่ำ
แล้ว
น้องดูเต้นจริงจังมากอ่ะ
แล้วเมเล่คือไม่ได้พักเลยอะ
เออ
playlist หนึ่งคือแบบกว่าจะเล่นรอบหนึ่งจบไปพักนี่คือแบบ ว้าวคนเยอะมาก
โอ้ยมีน้ำข้างหลังด้วย โอ้โห
แตกมาก
โอ้โห
โอ้ยน่ารัก โอ้ยอยากไปอ่ะ
โห แต่ในงานอย่างนี้สเกลเล็กๆมันไม่สนุกเนาะมันต้องสเกลใหญ่แบบใหญ่แบบต้อง
มึง
outdoor เท่านั้นเลยอะ
อืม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 
เดือดมาก
ชอบมาก
โอ้ชอบมากแม่
มึง
กูจะจองบัตรได้ไหมเนี่ย
หมดแรงแล้ว ทุกคนหายใจไม่ทันนะ
ให้มึงให้มึงไปกินข้าวได้ก่อน
มึงว่ะ
ให้มึงออกไปกินข้าวนอกบ้านก่อน
กินได้แล้วแต่ว่าต้องฉีดวัคซีนซีโนแวคครบ
เออ
สองเข็ม
เอาให้ไปกินข้าวได้ทั้งปีก่อน
อันยองอันยองฮาเซ
อันยองอย่าเพิ่งคิดถึงจองบาทเขาจะมาหามึงไว้ก่อน
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ย
โอ้ บินต้องบินเท่านั้นล่ะค่ะเราเขาไม่
แรง
เออ
มาหรอกค่ะ the first row นะคะ
เราไม่ตังไปหาเขานะแต่เราก็ไม่ผ่านอยู่ดีเพราะวัคซีนที่เราฉีดมันไม่ได้มาตรฐาน
เออเราต้องไป ใช่เขาไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้กูเข้า
เออเขาไม่ให้เข้ามึง
กลับมาที่น้องเถอะอย่า
อืม
อืม
ปงตกกับชีวิตขนาดนั้นนะทุกคน
มึงแต่มันดีเนา
เออดีใจให้ได้
ดีดี
ะ
ดูแบบ
ดี
เราฉันชอบความเป็นระเบียบของ
กู กูเหนื่อยไปด้วยอ่ะ
บอกแล้ว เราบอกแล้วว่าคอนญี่ปุ่นนี่เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ใน list ที่เราตั้งใจจะไปดู
อืม
ชอบความเป็นระเบียบไปด้วยเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
มากๆเราชอบ เรารู้สึกว่าการที่ไปเสพงานศิลป์เขาให้ค่ากับศิลปินที่เขาไปดู
โดยมวลรวม
แล้วมันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักอะแล้วเราก็จะมีความสุขใน
อืม อืม
ในของเรา
area ของเรา
อืมแล้วว่าเราจะได้เราว่าเราน่าจะได้เพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นแบบข้างๆเนาะเพราะเขาน่าจะเป็นคนแบบ
เต็มที่ เราจะเจ็บ
จิ๊บจิ๊บ
เขาดูจะน่ารัก
อ
ใช
เนาะอะไรอย่างเงี้ย
่ดูแบบเนี้ย
ืม
เออแบบไป
อืมโยกโย
ไปแล้วขณะแล้วเขาคงงงเราถ้า
ก
เนี้ย
เราไปเต้นอยู่อย่างเงี้ย
เออเออใช่
<laughs> เข้าใจปะ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วคือคนญี่ปุ่น
อีไทยคือแดกแดกที่มาก
ไทยกัวเมืองอย่างเงี้ย แล้วคือคนญี่ปุ่นก็คือแบบ
บงโชว์ทำ บงแตกเออ ให้เกิดเต้นเต้นบงแตกอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่ได้ป่ะ
ซึ่งมันเป็นมันเป็นเซตเขาเรียกว่าอะไรเมเล่ที่เราน่าจะมีโอกาสทำไปหลายครั้งแล้วแหละแต่แค่มันเปลี่ยนสถานที่ไปเนาะอันนี้ออกตัวไว้ก่อนเผื่อน้องๆบอกว่าพี่ทำแต่ล็อตเพลงนี้แบบล็อตไอดอลอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม ครับ
เออ
ยังไม่รู้ว่ามันจะมีเพลงอะไรบ้างไงเพราะ
อืม
เออ
เราก็ไม่อยาก spoil ตัวเองปกติเวลาน้องๆแปะลิงก์มาเต็มที่คือเราก็เปิดลิงก์นั้นเพื่อดูเลยทุกคน
ใช่
อืม
เราไม่ได้มานั่งดูว่ามันจะมีเพลงอะไร
จะมีเพลงอะไรบ้
อะไรบ้
บ้าง
าง
าง
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการซ้ำๆวนๆกันบ้างแต่เป็นคลิปที่น้องๆแนะนำกันมาเราก็
อืม
อืมเอามาแนะนำเออใช่
เห็นคนแนะนำคลิปนี้แบบเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าเราอะทำ react ที่มันเป็น stadium ของทันนะน้อย
อืม
เลยแบบเออห่างหายจากการทำที่มันเป็นนอกสถานที่นอกฮอมาสักระยะหนึ่งแล้วเลยรู้สึกว่า
อืม อืม
อืม
เออมาทำหน่อยแล้วแบบ
อืม
ไม่ทำให้ผิดหวัง
แล้วโชว์ดีเนาะน่าสนุกดูสนุกมากแล้วเสื้อผ้าสบายสบายแบบเน้นเน้นเสียงเน้นท่วงท่าเน้นเต้น
เน้นเต้นเอ
ใส่ใส่เสื้อ
เน้นแบบการแสดง
อ
ถูกตัวมาก
เราว่าดีมากเราว่ามันมันแบบมันดูสบายสบายแล้วก็
อืม
ดูเข้าถึงคนดูเนาะคนดูแบบว่า
ถูกต้อง
และน้องก็จะไม่ร้อนด้วยเพราะว่า
ใช่
outdoor อ่ะมึงคือ
ทุกคนเราจะบอกว่าการที่เล่นคอนเสิร์ต stadium คือข้างนอกที่ไม่ใช่ in hall พลังมันต้องคูณสิบคูณร้อย
เออมันร้อน
อากาศอะเนาะ
เพราะว่าเรื่องเครื่องเสียงด้วยทุกอย่างคือ
อากาศไง
อืม
มันต้องลงที่หนักมากเพราะทุกคนคิดออกว่าถ้าใน
อืม
hall มันจะมีการที่เสียงสะท้อนได้
อืม
เราส่งไปสิบมันจะสะท้อนกลับมาไงแต่นั้นคือมันส่งไปไหนมันไม่มีอะไรที่จะสะท้อนกลับมาเพราะฉะนั้นคือศิลปินจะต้องเพิ่มพลังแบบ
อืมกลับมาให้เนาะ
เข้าไปอีกควัก
ควักออกมาอีก
อืม
ออกมาอีกเครื่องเสียงก็ต้องแน่นกว่าในฮอลลงทีมลงอะไรที่มันขั้นกว่ามากๆเพราะฉะนั้นคือใครที่มีโอกาสได้ไปดู
อืม
stadium อยากให้กำลังใจศิลปินเยอะๆเขาส่ง
จริง
อืม
มาให้เราเขาเขารุน
แล้วกลางวันด้วยมันยากนะ
เขาใช้พลังเยอะมาก
แล้วงานเป็น
อืม
day daylight หรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันยากเพราะว่าคือเอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรช่วยเลยอะแสงเสริงสีแบบแส่งต่างๆมันแสงมันช่วยให้เราดูอลังการอระอลังได้แต่นี่
อืม อ่ะใช
อืม
คือ
ไม่มัน
มันไม่มีอะไรช่วยอะมึงมันมันก็แอบยากแล้วน้องคือเต็มที่มาก
เออไม่มีอะไรช่วย เอาอยู่
แล้วเอาอยู่มากเราเราเราดูเรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตเลย
อืม
อืม
เมื่อกี้เหนื่อยจริง
เนาะ
เออเหนื่อยเนาะ
รู้สึกรู้สึกหมดแรงรู้สึกเต็ม
ใช
จริง
ที่เต็มที่มากเมื่อกี้
่
ชอบมาก
<laughs> เหนื่อยหมดแรงมากๆทุกคน
มุมกล้องมุมกล้องคือแตกแตนด้วย
เดี๋ยวมา จริง
เออ
ให้
มุมกล้องดีคือ switcher อะ
โอ้เลิศอืม
เก่งมาก switcher ของบางทันอันนี้อันนี้ชื่นชมนะกับคนที่ทำคอนเสิร์ตให้บางทันอะสวิตช์ดีนะไม่
อืม
เนาะดีดีทุก
ค่อย
อืม
ดีทุกครั้ง
เจ้าเลย
ไม่ค่อยแกงไม่ค่อยแกงเนาะอืม
ดีทุกครั้งที่เราดูอืมเขาน่าจะมีทีมที่เขาใช้ประจำของเขาแหละจนรู้ว่าแบบ
อืมเอาไปด้วยเลยใช่ไหมต้องจับ
ท่อนนี้มันเป็นท่อนของ
เขาน่าจะไปหมด
ใคร
ใคร
เลยเนาะไปทั้งทีมเหมือนแบบเหมือน
ใช่ยก ยกกันไปอย่างเงี้ย
เหมือนขอโทษค่ะเหมือนบ้านเราเราก็นั่งรถทัวร์กันไปเนาะ
จริงแต่ตรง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 ก็จะถึงว่าสั้น
เออเนาะ ไปค่ะ อ่ะนอกเรื่องเดี๋ยวกู
เดี๋ยวมารอรุ้นกันว่าพุธหน้าเราจะมีคิว
จะมีอะไรมาให้ดูเนาะ
มากน้อยแค่ไหนได้ไปทำอะไรที่มันยาวขึ้นกว่านี้หรือเปล่าก็ถือว่าดู
อืม ถูกต้อง
ครับ
แก้เบื่อรอไปก่อนนะทุกคนคลิปสั้นคลิปยาวบ้างก็แล้วแต่คิวจริงๆนะคะอย่างวันนี้อัดเสร็จก็ต้องแยกย้ายกลับบ้านแล้วเพราะว่าจะเคอร์ฟิวแล้วแม
ครับ
ค่รับ
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์บางทันที่มาทุกวันพุธทุ่มครึ่งด้วยนะ
เย
หวังว่าอาร์มี่ทุกคนจะชอบคลิปนี้
้
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram Sure WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
WatchWhy Channel
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย